ทุกๆวันนี้มนุษย์เราเริ่มมีความหลากหลายทางชีวภาพและการใช้ชีวิตมากขึ้นไปทุกวันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเพศครับที่มีความหลากหลายออกไปและปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะมีการยอมรับความแตกต่างเหล่านี้แล้วครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับและในวันนี้เนี่ยคุณก็กลับมาพบกับผมปาล์มมิซี Everything is Dinosaur กับรายการสาระจากโลกล้านปีเล็กๆน้อยๆสุดสัปดาห์กันนะครับผมเนี่ยเชื่อเลยนะครับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเคยได้ยินคำว่าใจเกเรกันมาบ้างแล้วครับซึ่งก็มักจะใช้ในกรณีที่มีความรักนั่นเองประมาณแบบห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่ส่วนใหญ่นี่คือใช้ในทางรักเพศเดียวกันนะครับนะประมาณความรักร่วมเพศไงเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่เกย์อย่างเดียวนะครับที่ใช้คำว่าใจเกเรแล้วแต่กรณีซะมากกว่านะฮะแต่ในคลิปนี้ย้ำนะครับว่าเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นเพื่อไม่ให้คลิปนี้เนี่ยมันดูรุนแรงไปผมก็จะขอแทนกรณีความรักทุกอย่างว่าใจเกเรละกันแล้วไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีที่พวกมันนั้นใช้ชีวิตกันมาพวกมันเคยมีการผสมพันธุ์ในเพศเดียวกันบ้างหรือเปล่าคำตอบคือเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ของนักวิทยาศาสตร์นะครับเนื่องด้วยไม่มีการค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่กำลังจุกกระดุยตุยใจเกเรกับเพศเดียวกันทำให้เรื่องนี้ยากต่อการศึกษาครับและก็เรียกได้เลยว่าข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยเลยทีเดียวหรือจะเรียกง่ายๆก็คือนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเหตุการณ์ใจเกเรนี้จะมีปรากฏอยู่ในโลกก่อนประวัติศาสตร์ที่ไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราจะอธิบายด้วยหลักการซึ่งใช้สัตว์ในปัจจุบันมาเปรียบเทียบเนี่ยก็อาจจะสามารถอธิบายได้อยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นโลมาหรือพวกลิงชิมแปนซีครับเวลาที่พวกมันเกิดมีอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องแบบหาวิธีระบายใช่ไหมฮะในกรณีแบบนี้ค่อนข้างที่จะมีให้เห็นอย่างแพร่หลายเลยยกตัวอย่างเช่นหมาแถวบ้านผมนะครับนะชายชายหญิงหญิงนี่มีให้เห็นบ่อยมากในฤดูผสมพันธุ์แต่ก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเห็นเหมือนกันก็คือ กรณีที่สัตว์ใจเกเรกันแบบนี้เนี่ยพวกมันอาจจะแค่ต้องการระบายความรู้สึกหรือว่าอะไรแบบเอออย่างนั้นแหละส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดในช่วงแบบฤดูผสมพันธุ์อะไรอย่างงี้นะฮะคือก็ต้องแยกก่อนนะครับว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับคนครับพวกมันเนี่ยมักจะผสมพันธุ์กันเป็นฤดูกาลต่างจากคนที่ตอนไหนตอนนั้นแล้วอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือสัตว์ที่มีอารมณ์กับเพศเดียวกันนั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับอย่างโลมาที่ใจเกเรได้ไม่เว้นเพศเดียวกันหรือกระทั่งกับคนมันก็เคยมาแล้วนะครับสงสัยเกเรแล้วหลอนนะครับนะซึ่งกรณีที่สัตว์มักใจเกเรแบบนี้นั้นอาจจะมีให้เห็นบ่อยในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดแต่ค่อนข้างพบยากมากในพวกสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ปีกครับซึ่งก็ได้มีคำอธิบายอยู่นะฮะก็คือการสังเกตลักษณะของสมองของพวกมันนั่นเองสัตว์จำพวกนี้จะมีขนาดและลักษณะของสมองที่แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับซึ่งถ้าหากเราลองสังเกตจากพฤติกรรมของมันดูแล้วล่ะก็จะพบว่าพวกนกหรือสัตว์เลื้อยคลานมักจะแสดงออกในเรื่องสัญชาตญาณมากกว่าเรื่องอารมณ์หรือความรู้สึกครับแต่พวกมันก็ยังคงมีความรู้สึกพื้นฐานอยู่บ้างนะฮะอย่างเช่นเวลาเราเดินเข้าหาไก่อะไรเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกกลัวเราเช่นกันครับโดยสมองของพวกมันค่อนข้างที่จะวิวัฒนาการมาเพื่อสืบพันธุ์เท่านั้นแล้วก็คอยเติมเต็มช่องว่างให้กับธรรมชาติไม่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดที่มีความรู้สึกเป็นของตัวเองอย่างเช่นความรักความเอ็นดูความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเป็นต้นครับซึ่งเราได้ข้อสรุปแล้วครับว่าเรื่องราวการใจเกเรอาจจะมาจากความต้องการทางเพศที่มากเกินไปจึงต้องมีการระบายออกมาในเพศเดียวกันหรือบ้างก็อาจจะเกิดมาจากการวิวัฒนาการในด้านอารมณ์ที่มากเกินไปจนทำให้สัตว์พวกนั้นเกิดความรักในเพศเดียวกันนั่นเองยกตัวอย่างเช่นในมนุษย์ครับที่มีการวิวัฒนาการสูงกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆจนก่อเกิดเป็นความหลากหลายที่แตกต่างกันไปนั่นเองดังนั้นแล้วไดโนเสาร์ที่ปัจจุบันพวกมันก็คือสัตว์จำพวกนกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่พวกมันจะมีพฤติกรรมในรูปแบบนี้เพราะอย่างที่บอกไปพวกมันก็เป็นสัตว์ที่มีเชื้อสายเป็นสัตว์จำพวกนกแต่ก็เป็นนกที่ตัวโคตรใหญ่เลยแถมบางตัวนี่ยังฉลาดเป็นกรดอีกไม่แน่ว่ามันอาจจะมีการวิวัฒนาการส่วนสมองที่แสดงพฤติกรรมในรูปแบบนี้ออกมาบ้างแต่ก็อาจจะนานๆครั้งหรือเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นได้ครับที่อาจจะมีโอกาสเกิดความรักแบบนี้ขึ้นมาแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่หากมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุมาจากเอ่อความต้องการมากกว่าความรักนะครับนะพูดง่ายๆก็คือสัตว์จำพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีวิวัฒนาการมาสูงเทียบเท่ากับสัตว์จำพวกวานรครับทำให้ส่วนรับรู้ทางด้านอารมณ์หรือความรู้สึกของมันมีน้อยกว่าคนเรานั่นเองแล้วคุณผู้ชมทุกคนล่ะครับคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ไดโนเสาร์จะใจเกเรกันในอดีตส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่นะครับนะระยะเวลามากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนี่มันต้องมีบ้างไม่หนหนึ่งก็ต้องตรงรามหนนะครับนะเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีหลักฐานมายืนยันเท่านั้นเองมีแต่ทฤษฎีที่ให้พูดคุยกันแค่นั้นแหละครับแล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยผมก็ต้องขอฝากอะไรไว้ให้คิดสักหน่อยละกันเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรมาเหยียดกันนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาเป็นกรณีในการศึกษาเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าพวก แอล จี บี ที หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือดูแย่นะครับแต่ละคนก็มีรสนิยมหรือความชอบเป็นของตนเองและพวกเขาก็เลือกที่จะเกิดมาไม่ได้ด้วยอีกอย่างตอนนี้โลกสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วหลายประเทศเอ้ยไม่เด็กคนหลายคนส่วนใหญ่ก็ยอมรับในเรื่องแบบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังคงเหยียดคนกลุ่มนี้อยู่ก็ลองมองอีกมุมหนึ่งมันอาจจะเป็นความสุขของพวกเขาก็ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่ได้เป็นแบบพวกเขาแล้วก็ไม่ควรที่จะไปเหยียดหรือทำร้ายจิตใจใครนะครับเออใจเขาใจเราคิดดูคุณผู้ชมเอ้ยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่เกย์นะเว้ยเออที่มาทำคลิปแบบนี้คือไม่ใช่ว่าผมใจเกเรอะไรนี่คือ ผู้ชายปกตินั่นแหละเออจบนะใครด่าผมเกย์เดี๋ยวไปดูต่อยไหนแม่งโอเคก็มีแค่นี้แหละครับใครที่มีเรื่องราวสนุกสนุกอะไรจะมาแลกเปลี่ยนกันก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม See you together.